มาพบกันในชาตินี้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเนี่ย ให้มันอยู่รอดปลอดภัยให้ไปถึงเป้าหมายในทางพุทธศาสนาท่านก็มีหลักธรรมอยู่ อยู่สี่ข้อ ที่ชีวิตครูจะต้องนำไปใช้ เพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงส่วนที่มันบกพร่อง ส่วนที่ดีก็รักษาเอาไว้ คือข้อที่หนึ่ง สัจจะ ก็คือความจริง สัจจะในทางพระพุทธศาสนาคือความจริงใจ ต่อกันและต่อหน้าและลับหลัง คือคนเราถ้าจะอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกัน มองเป้าหมายเดียวกัน อันดับแรกก็ต้องมีความจริงใจต่อกัน จะไม่มีความลับ เปิดเผยทั้งต่อหน้าและลับหลัง คนเราถ้ามีความจริงใจกันแล้วไว้ใจกัน จะไม่หวาดระแวงกัน ตรงกันข้าม คือคนเราถ้าไม่ไว้ใจกันแล้ว สงสัยทุกเรื่อง จะพูดจะคิดจะกระทำอะไร หวาดระแวงสงสัย คือคนเราถ้าหวาดระแวงสงสัยแล้วก็อยู่ด้วยกันยาก ต้นตอเป็นสาเหตุ แห่งความ ทุกข์ ต้นตอของปัญหาทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นข้อแรกคือจริงใจต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่มี ความลับต่อกันเปิดเผยทุกเรื่อง คนเราถ้าจริงใจต่อกันแล้ว ไว้ใจกัน ไม่หวาดระแวง คนเราถ้าไว้ใจกันแล้ว